ครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องมอลลี่สเปซกันนะครับ
โอเค
นี่
น้องอยากได้สีไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ยังไง ตัวไหนก็ได้
โอเค แกะเลย เล่นกับพี่ภูกันค่ะ ไม่ดูค่ะ อุ๊ย มันปืนหรือยัง อุ๊ย อุ๊ย สวยมาก
เนื้อ
สวยมาก
พอดู
อ้าย อันนี้มีแต่คนอยากได้สีนี้ แกะเลย
ไม่รู้
โอ้ สวยอ่ะ
ตัวอะไร
สวยเลย
ฮะ
อุ้ยสีอะไร
คือ
สีอะไร
นี่เหรอ
สีอะไรคะ
เออ
สวยมากอุ้ยสีมิ้นท์
อี มีข้างในด้วย
ใช่ไหนครับ โชว์สิคะ นี่เอาการ์ดออกมา
มีเป็นหน้ากากด้วย
น่ารักมากค่ะ โอเค
น่ารัก
ตัวนี้นี่แพงอยู่ นี่